จี ไอ ก็ต้องมีตรา จี ไอ ไม่ออกใช่ไหมฮะแต่อินทรีย์ก็ต้องมีตราสัญลักษณ์รับรองความเป็นอินทรีย์ด้วยนะครับ อันที่สองก็คือตัวนี้เป็นของอเมริกาเขาความหมายถ้าเกิดว่าอนาคตเราจะรับรองไปถึงโลกบ้างเนาะ มีจะมีโรมาเนียมีเซอร์เบียอยู่บนโลกที่เป็นเอเย่นที่ทำงานให้กับเราอยู่นะครับที่เกาหลีใต้ นะครับแล้วก็จะมีอื่นๆอีกไป เรามี head office มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศอิตาลีนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมี สาขาเป็นตัวการันตีให้ผู้บริโภคคนกินเขาจะเชื่อมั่นและตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวภายใต้ระบบว่า ภายใต้การ